สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับขุนศรีขายที่ดินวันนี้พามาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับย่านอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับจากถนนเลียบคลอง8เข้ามาในซอยประกอบบุญนะเป็นคลอง8ฝั่งตะวันออกนะตรงนี้ขึ้นกับตำบลคลอง8ฝั่งตะวันออกอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะแปลงนี้เนื้อที่200 ตารางวานะครับราคาขายเหมาทั้งแปลงนะครับอยู่ที่ 1,700,000 บาทนะตกตารางวาละ 8,500 บาท ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้อย่างแรกก็คือหน้าค่อนข้างจะกว้างนะหน้ากว้าง 31 เมตรนะแนวลึกอยู่ที่ 13 เมตรนะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะแนวถนนกว้าง 10 เมตรมีระบบไฟฟ้าประปาแล้วก็ท่อระบายน้ำผ่านหน้าที่เลยก่อนจะถึงที่ดินของเราก็จะมีบ้านอยู่ 2-3 หลังนะครับมีเพื่อนบ้านทั้งต้นซอยแล้วก็ท้ายซอยเลยนะถือว่าไม่เปลี่ยวปัจจุบันที่ดินของเราถมไว้ทั้งแปลงแล้วนะครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง 31 เมตรแนวลึกอยู่ที่ 13 เมตรที่ดินของเราจะหันหน้าไปด้านทิศใต้นะครับทิศใต้ก็คือฝั่งด้านนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดู ด้านหลังของที่สักเล็กน้อยขอบเขตก็คือตามเสานี้เลยนะครับ ที่ดินถมไว้ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับระดับก็จะต่ำกว่าถนนเล็กน้อยนะครับอาจจะต้องถมเพิ่มนะครับประมาณสัก 30 เซนก็สามารถมาปลูกสร้างได้เลยนะครับ ส่วนแนวขอบเขตด้านหลังมาชนแนวรั้วลวดหนามแปลงนี้เลยนะครับซึ่งด้านหลังก็จะเป็นลักษณะสวนผสมผสานนะครับ ตรงด้านหน้าที่นี่ผมจะมีติดป้ายไว้ชัดเจนนะสำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสังเกตได้ไม่ยากนะครับ ซอยนี้เป็นซอยตันนะครับเข้าไปด้านในก็จะมีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยท้ายซอยก็ถือว่ามีเพื่อนบ้านทั้งต้นซอยและก็ท้ายซอย น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินโซนคลอง8นะครับด้านคลอง8หนองเสือนะครับเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับหรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือจะทำเป็นโกดังเก็บสินค้าก็เหมาะเลยเพราะว่าด้านหน้านี่เป็นแนวถนนคอนกรีตกว้างถึง10 เมตรด้วยกันนะ ท่อระบายน้ำประปาไฟฟ้ามีพร้อมแล้วนะครับที่สำคัญที่ดินของเราถมไว้ก็น่าจะนานแล้วตรงด้านหน้านี่ผมจะมีติดป้ายไว้ เป็น จุดสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับขอบเขตด้านนี้ก็มาสิ้นสุดตรงนี้เลย เข้าไปด้านในก็มีบ้านเรือนคนอยู่หลายหลังเลยนะครับถือว่ามีชุมชนภายในซอยพอสมควรนะไม่เปลี่ยวเลยนะฮะ มีบ้านเรือนทั้ง ต้นซอยแล้วก็ท้ายซอยกลางซอยนะครับ ฝั่งโน้นนะฮะมีบ้านคนอยู่อาศัยนะครับไม่เปลี่ยวเลยนะครับ อันนี้คือโซนด้านหลังของที่นะครับก็จะมาชนกับแนวของสวนด้านหลังเนี่ย น่าจะเป็นต้นฝรั่งนะครับขอบเขตก็มีหลักเขตชัดเจนด้านหลังเนี่ยนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามของที่ดินเราก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้ซึ่งเขาถมแล้วก็ล้อมลวดหนามไว้ สวยงามเลยนะครับ บริบทภายในซอยถือว่าน่าอยู่มากๆเลยนะครับมีเพื่อนบ้านทั้งต้นซอยกลางซอยท้ายซอยนะครับ ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับครับวันนี้ต้องล่ำลาแล้วนะครับขอบคุณ FC และท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ